สวัสดีครับผม โล่งนัดครับผม ตอนนี้ผมมาเดินอยู่ที่ในป่า ที่ริมบึงนะครับผมที่ว่าเคยมา มาว่างกัดที่เดียวเต็มกัดนะครับผมก็ไม่ได้มา เกือบปีแล้ว ก็แวะมาดูบ้างช่วงนี้หน้าเลย นะครับผม วันนี้มาก็เอา อุปกรณ์เครื่องมือการต่อนกวักมานะครับผมที่ในป่านี้ ก็เดี๋ยวว่าจะมาต่อนกวัก เรียกนกวัก แล้วก็บอกเคล็ดลับ อะไรเล็กๆน้อยๆที่ว่าผม ได้เรียนรู้มาจาก พี่ๆหลายๆคนที่ว่า บอกมาแนะนำมานะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมาบอกต่อ ให้ทุกๆคนหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ ที่ สนใจชอบเรื่องการต่อนก นะครับ ได้ เรียนรู้และก็ได้ทำเป็น นะครับผมก็มีเคล็ดลับอยู่ สามสี่เรื่อง นะครับผมที่ว่าจำเป็นต้องรู้ก่อนจะ ไปโตนกวักให้ได้ผล นะครับผม มาถึงแล้วนะครับผม ในบึงที่ว่าผมเคยมาล้อมปลา กับบ่าวชาตินะครับผมช่วงนั้น ก็มีคนลงไปตกเบ็ดลากเบ็ดอยู่ข้างในเลย เพราะว่าในนี้มันมี ปลาโชนปลาดู เยอะนะครับผม อยู่ข้างในมา เขาก็ลง ไปเดินลากเบ็ด ตรงกลางบึงเลย น้ำประมาณกลางขาถึงหัวเขา นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่เหมือนกับช่วงที่ผมมาเล็ก ปีที่แล้วปีที่แล้ว มันจะมี พัก หรือว่า ไอ้สไลด์หน่อยนะครับ มาปีนี้นี่ขึ้นเต็มหมดเลยเกือบมองไม่เห็นน้ำ ที่แห่งนี้ ก็เป็นที่เดียวกันกับ วิดีโอที่ว่าผมมาเจองัวป่าด้วยนะ นะครับผม เพราะว่าในนี้ มันมีพื้นที่เป็นเป็นไร่ลอยลายนะครับผมมีเกือบทุกอย่างที่ว่า อาศัยอยู่ที่นี่ อันนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือ ที่ใช้ตัวนก ก็มีลำโพง แล้วก็ไม้ปัก แล้วก็ บ่วงแขวนแล้วก็นกสตาฟนะครับ เป็นนกแท้นกตัวจริงนะครับผม สตาฟ เคล็ดลับที่ผมว่าก็คือ อาการมาตัวนก ก็คือ อาเราอย่าฟันไม้ ไอไลให้เกิดเสียงดัง ในที่ที่เรามาต่อนกเรียกนก ก็ให้มาแบบเงียบๆตั้งบ่วงตั้งไรก็พยายามทำให้เงียบที่สุด ถ้าฟันไม้จึงจังจึงจังเหมือนกับตั้งปลา นกมันจะไม่มานะครับผม นี่คือเคล็ดลับที่ว่า ผมได้เรียนรู้มา ไม้ปักถ้าเป็นไปได้ก็ให้ฟันมาจากข้างนอก ไกลๆกับที่เรามาต่อมาเรียกหรือว่าเอามาจากบ้านก็ยิ่งดีเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวครึ่งบวง ต่อเรียกกันเลย ก็ใช้ มีด ฟันแตงทีแตงทางได้แต่ว่าอาจจะให้เกิดเสียงดังเกินไป แล้วก็เคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลา ที่จะต่อนก ก็ มีส่งช่วงเวลาที่ นก อาจจะเข้าดีนะครับผมก็คือ ช่วงเช้าแล้วก็ ช่วงเย็น ช่วงเช้าก็ตั้งแต่ เจ็ดโมงเลยนะครับตั้งแต่สว่างเลย ไปจนถึง ประมาณสิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยง แล้วก็ช่วงเย็นก็ตั้งแต่บ่ายสาม ไปจนถึงค่ำ เป็นช่วงเวลาที่ เหมาะมาก ในการ ต่อนกเรียกนก อากาศมันไม่ร้อนนะครับ ถ้าเราหล่นนกวักมันจะไม่ออก จากที่ลมที่มันอยู่ ตอนนี้เสียงนกป่าก็ ลองโตมาไม่หยุดเลยนะ
The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
โอเคครับผม คลิปนี้ ผมตั้งใจว่า อาจจะมาต่อมาเรียกนกกวักให้ดูนะครับผมแล้วก็เพื่อบอกเคล็ดลับ วิธีการ ต่อนกกวักให้มันได้นะครับผม นะเดี๋ยวนกกวักสองตัวนี้ที่ต่อได้ผมก็จะปล่อยนะครับผม ที่พื้นที่ไหน มีน้อย ก็ อย่าไปต่อไปเรียกจนหมดนะครับผมก็ฝากบอกไปด้วย นะก็เว้นไว้บ้าง ให้ได้อยู่กับธรรมชาติ แถวบ้านผมนี่มีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่า ของกินทางใต้ก็หลากหลายชนิดนะครับผมก็เราก็เลือกได้ อันนี้ก็เคมา ทำคลิป บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ ท่านผู้ชมรายการวิถีคนใต้ได้ดู เพลิดเพลินแล้วก็มีสาระนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวปล่อยนะ โอเคครับผม ก็ ลาไปก่อนเก็บของกลับบ้าน นะครับผม ก็ ถ้าท่านผู้ชมทุกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คนละหนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ลาไปเท่านี้ก่อน นะครับผม สวัสดีครับผม โอเคเก็บกล้องเลย